สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเรียนวิชาภาษาอังกฤษ โดยครูสิริวัลธนาพุทธิกร และครูนฤมลแสงสีจันทร์หรือครูจอยนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะก็คือ present continuous tense นะคะ เอาละค่ะ ก่อนเราจะเริ่มเรียนนะคะ เรามาฟังคำแนะนำกันก่อนดีกว่านะคะ คำแนะนำผู้ปกครองสามารถปริ้นใบความรู้และใบงานให้นักเรียนทำด้วยตนเองได้ หากผู้ปกครองไม่สามารถปริ้นใบงานได้ ให้นักเรียนเขียนลงในสมุดวิชาภาษาอังกฤษ ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วให้ถ่ายภาพใบงานหรือคำตอบในสมุดลงในกลุ่มไลน์วิชาภาษาอังกฤษ โดยเขียนชื่อชั้นเลขที่เป็นภาษาอังกฤษลงในใบงานหรือสมุดด้วยค่ะ เรื่อง present continuous tense present continuous tense นะคะ เป็นประโยคที่ใช้เพื่อบอกเล่าเหตุการณ์ หรือการกระทำในปัจจุบันที่กำลังดำเนินอยู่และยังไม่จบ ซึ่งจะจบลงในอนาคตค่ะ เราเริ่มจาก structure หรือโครงสร้างประโยคก่อนนะคะ ลักษณะเด่นของรูปประโยคหรือโครงสร้างประโยคของ present continuous tense เนี่ย คือการใช้ verb to be verb to be เนี่ยค่ะ ได้แก่ is am are ค่ะ จากนั้นนะคะจะตามด้วยกริยาที่มีการเติม ing โดยรูปประโยคของ present continuous tense เนี่ย มีอยู่ 3 รูปแบบค่ะ คือประโยคบอกเล่า ประโยคคำถาม และประโยคปฏิเสธนะคะ โดยวันนี้จะยกตัวอย่างเพียงโครงสร้างของประโยคบอกเล่าก่อนค่ะ ซึ่งประโยคบอกเล่านะคะก็คือ S บวก is am are บวก verb ing หรือประธาน บวกกับ verb to be หรือ is am are นะคะ แล้วก็จะตามด้วย verb ที่เติม ing ค่ะ เอาละค่ะ เราจะยังไม่ไปแต่งประโยคหรือสร้างประโยคนะคะ จากโครงสร้างที่ให้ไปเมื่อกี้เนาะ เราจะมาดูหลักการเติม ing ก่อนนะคะ ว่าเขาเติมยังไงบ้างอะโดยปกติแล้วนะคะ กริยาทั่วไปเนี่ยสามารถเติม ing ได้เลยอย่างเช่น sleep sleep พอเติม ing เข้าไปปุ๊บ ก็เป็น sleeping sleeping แปลว่าหลับนั่นเองค่ะ ตัวต่อไปนะคะ eat eat eating eating กิน drink drink drinking drinking ดื่ม go go Going going ไป Fly fly flying flying บิน เอาละค่ะ ผ่านไป 1 ตารางแล้วนะคะ ตารางแรกนี่นะคะ สามารถเติม ing ได้เลยเนาะ อย่างที่บอกไปแต่ก็จะมีข้อยกเว้นบางกรณีนะคะ อาจจะเติม อาจจะตัด อาจจะเปลี่ยนอะไรยังไง เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ข้อ 1 นะคะ คำกริยาที่มีเสียงสั้น อะ อิ อุ เอ โอ นะคะ และโดยส่วนมากเนี่ยเสียงเหล่านี้นะคะ มักจะมาในรูปของ a e i o u ซึ่งอยู่หน้าพยัญชนะท้ายนะคะหรือคำกริยานั้นๆเนี่ยมีตัวสะกดเพียงตัวเดียว ดังนั้นก่อนเติม ing ให้เพิ่มตัวสะกดของคำนั้นซ้ำอีกหนึ่งตัว แล้วจึงเติม ing ลงไปค่ะ เช่นคำแรกนะคะ sit sit s i t ตัวนี้นะคะจะมีตัวสะกดเพียงตัวเดียว แล้วข้างหน้าตัวสะกดตัวนี้เนี่ยมีสระซึ่งเป็นตัว i ใช่ไหมคะที่ได้บอกไปเนาะเพราะฉะนั้นการเติม ing เนี่ยเราก็จะเติมตัว t เพิ่มไปอีกหนึ่งตัว จากนั้นถึงจะเติม ing ได้ค่ะ ก็จะกลายเป็น sitting sitting แปลว่านั่งนะคะตัวต่อไป run run พอเติม ing ปุ๊บ ก็จะกลายเป็น running running เห็นไหมคะตัวนี้นะคะ จะมีตัว n เพิ่มมาอีกหนึ่งตัว แล้วถึงจะเติม ing ได้อย่างที่บอกไปเนาะคำที่ 3 swim swim.